สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้านโก้มอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้ผมก็มีบิ๊กไบค์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะมานำเสนอให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็คือเจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับ หรือ แรด เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ สีดำเดิมจากโรงงานมาพร้อมโครงสีเขียวนะครับ กับของแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ วิ่งวิ่งได้สุดยอดมากสุดจริงๆนะครับ ไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ล้มแปะก็ไม่เคยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ นี่นะครับ รอบตัวรถจะเป็นประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาได้ดูนะครับ ว่า เจ้าคันนี้มีของแต่งอะไรแต่งติดตัวมาบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น ชิวหน้าเดิมนะครับ นี่นะครับ สีหน้ากาก ใส่กิ้งเลยครับ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ของแต่งที่ติดตั้งมาก็จะเป็นนี่ครับ กระจกติดปลายแฮนด์นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เป็นรูปทรงวงกลมนะครับ ก็มองเห็นได้ชัดนะครับ ผมบอกให้เลยนะครับ ขึ้นมาตัวถังอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีตัวถังกัน สีตัวถังสีเดิมเขาจะ เป็นดำเลยนะครับดำเงานะครับ เป็นดำเงาไม่มีไม่มีไม่ค่อยมีรอยสะเก็ดหรือรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับ สีเดิมสวยสดงดงามจริงๆนะครับ นี่นะครับ อ่ะของแต่งเราก็จะติดตั้งเป็นตัว ครอบถังนะครับ ครอบถังเพียวคาร์บอนนะครับ เป็นสวยๆมาให้เลยเป็นกันรอยได้อย่างดีนะครับ เบาะเดิมก็เบาะเดิมๆจากโรงงานนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานไม่มีขาดไม่มียุ่ย มาตรงข้างหลังก็จะเป็น ท้ายสั้นนะครับท้ายสั้น ลงมาลงถัดมาก็นี่นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นตาแมวติดไว้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ปึ๊บนี่นะครับ ไฟ ไฟหลังเขาจะมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ มองเห็นได้ชัดเจนดีนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เป็นรูปทรงตาแมวนะครับ นี่นะครับ โครงเขียวนะครับ โครงเขียวเด่นๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ ไม่มีคราบไม่มีรอยน้ำมันหยดลงมาสักเม็ดก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งไอ้ กันล้มข้างมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สภาพตัวรถนะครับเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ฝั่งนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรครับแต่อาจจะมีเพิ่มเติมมาติดตั้งของแต่งก็คือ เอ่อชุดโซ่โซ่สเตอร์นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ สวิงอาร์มก็สวิงอาร์มก็ยังเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ติด ติดตั้งเอ่อเป็นการ์ดหม้อน้ำมาให้ด้วยนะครับ การ์ดหม้อน้ำยังดูใสๆนะครับ รอยสะเก็ดยังไม่มีเลยนะครับ ทีนี้เราทางร้านเราก็ติดตั้งเป็นชุดท่อ slip-on ไทเทเนียมมาให้เลยนะครับ ดูสวยๆนะครับ ท่อลั่นๆนะครับ สีสวยมากนะครับไล่ตั้งแต่ปลายยันคอท่อนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ยังดูใสกิ้งเลยนะครับ การใช้งานยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ แถมท่อแบบให้สวยๆเลยนะครับ ยางหน้าส่วนยางหน้าหลังนะครับ ยางหน้าหลังยังใช้งานได้เหลืออีกยาวๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าวิ่งยาวๆนะครับ น้ำมัน น้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก ของเหลวเราเติมให้ครบหมดทุก อย่างแล้วนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสักครู่นะครับ เลขไมล์คันนี้ผมบอกได้เลยว่าวิ่งน้อยอยู่นะครับ นี่นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะครับ ผมถือว่า คันนี้วิ่งน้อยนะ วิ่งน้อยมากนะครับ ของแต่งก็ไม่เยอะจุกจิกครับ แต่งแค่พอดูหล่อดูสวยนะครับ นี่นะครับ สี กับโครงรถอีก กับโอ้โห ผมบอกเลยว่าเด่นจริงๆนะครับ แล้วมาเด่นเพิ่มขึ้นอีกก็คือท่อ slip-on ไทเทเนียมนะครับ โอ้โห ยิ่งเด่นเข้าไปใหญ่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ อ๋อ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เสียงท่อลั่นๆเพราะหล่อๆนะครับ เสียงเครื่องยังแน่นๆนะครับ ไม่มีไม่มีเอ่อสะดุดไม่มีอะไรนะครับ ความหลวมของเครื่องไม่มีเลยนะครับ สีตัวรถนะครับ ก็ยังเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีสะเก็ดไม่มีอะไรเลยนะครับ บังโคลนหน้ายังไม่มีรอยแตกนะครับ ยางหน้าหลังเบรกหน้าหลังอยู่ครบนะครับ ยังใช้งานได้ยาวๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ้ลเสียงกัน โอเค โอ้ ลั่นหูแตกแน่นอน <laughs> นะครับ โอเค นี่นะครับ สภาพรถนะครับ โอเค ราคาขายคันนี้นะครับ Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ทางร้านเราขายอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สี่ แปด สี่ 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 นะครับ หรือจะทักเข้ามาในที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ทางร้านเราจะมีอยู่สองเพจนะครับ ก็คือเพจที่หนึ่งก็คือ Facebook เอ่อโก้มอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้เป็นสาขาของอุบลราชธานีนะครับ อีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นเพจโก้มอเตอร์นะครับ โก้มอเตอร์เฉยๆนะครับ ตัวนี้จะตั้งอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้สองเพจนะครับ หรือหรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ เป็น add ไลน์ at GOMOTOR นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษนะครับ at GOMOTOR และเหมือนเดิมครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากดูคลิปรีวิวรถคันอื่นๆนะครับ ทางร้านเราก็จะมีให้ท่านได้ดูได้เลือกชมนะครับ อยู่ที่ช่อง YouTube นะครับ ก็คือ เอ่อ ช่อง YouTube พิมพ์เข้าไปว่า GOMOTOR นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ท่านก็จะเห็น เอ่อ การรีวิวของรถในร้านเรานี่ครับ ที่จอดเรียงอยู่นะครับ อ่า ผมก็ทำการรีวิวไว้บางส่วนแล้ว ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โอเค ยังไงผมก็ขอฝากเจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย คันนี้ด้วยนะครับ ถ้าครั้งหน้าผมมีบิ๊กไบค์คันไหนที่ สวยๆมาให้ลูกค้าได้ดู ผมจะเอามานำเสนอให้ลูกค้าได้ดูอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ